สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้เดินทางมาที่ วัดป่าแห่งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราจะมา ตามแนวทางนะครับผมกับ หลวงตาเสือนะครับผมหลวงตาเสือ หลวงตานะครับผม สายเขมรนะครับท่านผู้ชมครับซึ่ง ได้ยินข่าวว่าให้ตัวเลขแม่นนะครับท่านผู้ชมครับชัดเจนนะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับผมเห็นบอกว่าเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับผมหลังจากปีใหม่ขึ้นมาไม่เคยพลาดนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากปีหกเจ็ดขึ้นมาไม่เคยพลาดนะครับผม ก็เป็นแนวทางนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมบรรยากาศดีมากครับผมวันนี้ นะครับผมที่วัดป่าแห่งนี้นะครับท่านผู้ชม อ่ะนะครับผมเนาะท่านผู้ชมนะครับชมบรรยากาศ บริเวณวัดป่านะครับท่านผู้ชม ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ นะครับผมทางช่องแฟนเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับผม ใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้มีโชคมีลาภนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับใครที่ เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สาธุสาธุครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับผมที่เป็น เจ้าที่เจ้าทางนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจน์นะครับผมวิสุภาพร นะครับผมเดินทางมาวันนี้มาหลายช่องนะครับผม เราก็จะมาร่วมกันถ่ายทำนะครับผมหาแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับผมขอให้เปิดโชคเปิดลาภเด้อนะครับผมเปิดแนวทาง นะครับผมให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ รับชมนะครับผมวันนี้เราจะถ่ายไม่ให้เห็นหลวงตานะครับผมเราจะถ่ายแค่ครึ่งเดียว นะครับท่านผู้ชมครับก็จะเน้นเสียงเป็นส่วนส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ก็นะครับผมฝากทุกท่านนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาหลวงตาด้วยกันนะครับผมว่าหลวงตาจะได้ แนวทางอะไรงวดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปหาหลวงตาด้วยกันนะครับผมที่กระท่อม แห่งนี้นะครับผม กระท่อมหลวงตานะครับท่านผู้ชมครับ ไปด้วยกันเลยนะครับไปด้วยกันครับผม ครับนมัสการ
โยม
ก็
ครับปู่ครับ
ให้ร่ำให้รวย
ดันดน
นมัสการปู่ครับ
ได้ดันดนมาหาปูเนาะปู
รวย ได้ยินได้ยิน
ครับผม
เสือ
ข่าวได้ยินข่าวดีบ่
ได้ได้ได้ยิน
ข่าวดี ปู่เสือ
ได้ยินข่าวก็เลยมาตามที่ได้ยินนั่นล่ะปู
อ๋อ
ครับผม
ดังตึงเถอะเนาะ
เอาดังตึง
<laughs>
ก็ ว่าสิมาหาแนวทางหาโศกหาลาภฝาก เอฟ ซี ล่ะปู
ครับ แนวทางมันก็มีผิดมีถูกอยู่หั่นล่ะยังเลย
ครับผม
อืม
แต่หายไปมันก็บ่พลาดจากหัวได้ล่ะบ่ว่าบ่เลย
ครับผม
เน้นตัวใดคือยังพออันนี้บัตรมันออกเน้นเข้าหายเข้าหาศูนย์เนาะมันออกหาศูนย์นี่นะแฮง
อืม
ครับครับ
มันเปิดออกเก้าศูนย์บ่ได้เน้นแล้วเลขมันสองหางแล้ว
ครับผม
อืม
ก็เบิ่งให้เบิ่งอยู่เลขสองหาง
งวดงวดเอ่องวดที่แล้วได้ได้ตัวใดกับปู
ได้เลขหางเดียวแต่ตัดเป็นสามหางได้ เก้าหาศูนย์ก็ตัดเก้าศูนย์แล้วก็หาศูนย์แล้วเก้าหาเท่านั้น
อืม
อ๋อ
ครับ
การเลขเลขสูตรเลขสูตรมันก็ได้สองแปดหนึ่งกระตัดสองอันเท่านั้น
อ๋อ
ไม่ได้ตัดหลาย
สอง สองแปดหนึ่ง
เออ
อันนี้เลขสูตร
เลขสูตรสองแปดหนึ่งมันก็เข้าบน
เก้า เก้าห้าศูนย์นี่เป็นเลขอย่างถูก
เลขฝัน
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 นี่นี่กะเลขเลขฝันก็อยู่หันเลยที่เขียนให้
อ๋อ
อืม
เบิ้งเบิ้งสิเบิ้งให้เบิ้งเลขฝันนี่นะคือนี่
คือ
อย่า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 เผาเบื้องเลขกับปู
คือปูนี่แหละ บอกสิบอก
บอกกันก่อนเถอะ
เลขเลขฝันกับหางหนึ่งนี่นี่นี่
บ่คืองวดที่แล้วบ่ปู่
ฮะ
งวดที่แล้วเนาะ
หมดที่แล้วล่ะคือกันเลย
งวดที่แล้ว
แล้ว
คือการ
ว่าในห้างฝันจ่าแห้ง
ฝันจานแห้ง
งวดนี้ฝันจ้าเลย
ฝันมือวันพระนำ
โอ
ฝัน้ว่า
เอาเดี๋ยวปูเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทีละ
โยม
step เนาะ
ฝัน
ก็คือถามก่อนว่าเลขปูเนี่ยมีเลขฝัน
กับเลขสูตร
กับเลข
กับเลขสูตร
เลขคำนวณว่าง่ายเลขคำนวณ
สูตร เลขสูตรคำนวณเนาะ
อ่า
เอ่อระหว่างสูตรคำนวณกับความฝันนี่มันต้องตรงกันแม่นบ่หรือว่าจะ
อืม
ลังลังหวดมันก็เข้าตรงกัน
ไหน บางงวดใดตรงกัน
เออเลขลังหวดมันก็
อ๋อ
เอ่อคนละโต
บางเทื่อก็เลขฝันเขาเขาล่างเลขสูตรเขาบนอย่างนี้นะ
อ๋
อืม
ไม่เขาแต่ละ
อครับ อืม
ชุดมันหนึ่งเลขสูตรนี้ต้องล่างจ้าๆเลยเข้าสูตร
อ๋อเลขสูตร
โอ้เลขสูตรว่าเลขฝัน
อืม
เลขฝัน
เลขบนสูตรก้อนนั่นเลขเลขบนเลขฝันขึ้นบนสองหก
อ๋
ครับ
เลขสูตรลงล่าง
อ
อ๋อสลับกันเนาะค่ะ
อ๋อ
เออ หวดวันหนึ่งก็ เลขฝันลงล่างเลขสูตรขึ้นบนแปดหนึ่ง
ครับ อืม
นี่ก็หวดนี่ธรรมะว่าที่เขาทั้งบนทั้งล่างอีก
ครับ อ๋อคิดว่า
อืมคิดว่า
คิดคิดว่าที่เขาทั้งบนทั้งล่าง
แต่แต่เลขตัวเดียวกันได้นี่เลขสามตัวนี่ตัวเดียวกันแต่ธรรมะแปลออกมันเป็นเลขฝัน
ครับผม
ธรรมะฝันอย่างที่เด้อให้ว่าฟังมัน
อ๋อ
เอาเอาเอา
ฟัง
ครับผม
ความฝันนะครับ
ความฝันครับผมความฝัน
ฝันว่าโยมอ่ะใช้ชุดคือชุดทหารแหละธรรมะฝันอยู่นี่ละมือพระ
อืม
มาแบกปืนลูกซองมาบอกนึง
อ๋อ
ครับผม
มาปูปูลูกซองเอามาให้เด้อนี่ฝากไว้ให้นี่แล้วจะแบกเขาในบ้านเขาคนหลายคนบ่แบกไปดอก
อ๋อ
คนเอาปืนมามาวางไว้สิมาให้แต่มาอย่างไรแต่มาไปตาให้ปูเอารถนะ
อืม
มากับเบิ้ง ปืนลูกซองมันก็เรามีทะเบียนแม่นบ่
ครับผม
อ่า
เลขทะเบียนมันมันจะมีอยู่ ห้าแปดห้าเจ็ด
ครับ
ทับหก
อืม
ห้าแปดเจ็ดทับหก
ครับผม
ห้าแปดเจ็ดทับหก
ห้าแปดเจ็ดทับหก
เออ
ไอ้นี่คือทะเบียนปืน
ทะเบียนปืนแต่มาก็เลยให้ให้โยมเข้ามาหาไปหมู่เช้าห้าแปดเจ็ด
อ่าจากไหนต่อว่าความฝันก่อนครับ
เพราะนี่แหละ
อ๋อเท่านี้นี่บอก
เออ
อืม
ห้าแปดเจ็ดทับหก
ห้าแปดเจ็ดทับหก
เป็นปืนลูกซองไหนลูกซองยาว
อื
อืม
ม
แต่ว่าไม่ต้องเอาไว้ดอกกันตำรวจมาจับ
ครับ
ครับ
มันไปจับดอกผมเอาไว้ว่าปืนผม มันก็ไปนะหูเมื่อขึ้นมาเลย ไปลุกไปลุกไปเบิ้งจุดทูบไว้เหมือนพระนั่นเห็นทูบ จุดไว้นี่หันล่ะเหมือนพระที่แล้ว
ครับ
ตัวนั้นก็ให้เข้าไปอยู่ สามเก้าสองนั่นเลขทูบ
เลขทูบนี่คือสามเก้าสอง
เลข สามเก้าสอง
ก็ยังอยู่ในนั้นมันเข้าบ่เห็น
อ๋อ เป็นเลขธูปนะครับ
เลขสูตรเด้อเลขสูตรมันได้สองหางมันเนี่ย
เลขสูตรได้สองหาง
ครับ
เลขสูตรมันได้หกเก้าห้ากับสี่เก้าสาม
อืม
หกเก้าห้ากับสี่เก้าสาม
อืม
เลขสูตรนี่คือเลข
เออ
เลขคำนวณ
เลขสูตรคำนวณ
เลขคำนวณ
อ๋อครับหกเก้าห้า
เป็นเลขคำนวณ นะครับ
มันสิได้อยู่
สี่เก้าสาม
มันสิได้อยู่สามสูตรมันมันเข่ามันเข่ากับเลขฟันน้ำแน่เนี่ย
ครับ
อ๋อ
มันเข่ากับเลขฟันเนี่ยเจ็ดหาเนี่ยก็หาเจ็ดเนี่ย
ครับผม
ครับ
หาเจ็ด
ครับ
เจ็ดห้ากับห้าเจ็ดเลขฝัน
อืม
นี่ตัวตัวแปดหาเนี่ย
เอาเบิ่งเบิ่งทางผลก่อน
ครับ
แต่ได้เลขสูตรนี่แต่มาให้ให้ไป สองคู่เท่าไหร่มันมีเก้าหากับ
อ๋อ
เก้าสามเท่าไหร่
อื
มันสองหาง
ครับผม
ม
นี่มันเลขอันม้วนกลมไว้นี่เลขฟัน
อ๋อ
อืม
อ่าเอาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวเลขของของความฝันของปู่ก่อนครับใส่ให้ให้เบิ่ง
ตัวนี้เลขล่างกับเลขสูตรเด้อนี่เลขล่าง
ให้ให้ให้เบิ่งแน่
อืม
นี่เลข เลขสูตรมันได้สองคู่นี่
ครับ
อืม
หก เก้าห้าสี่เก้าสามนี่นะ
ครับ
ตัดเอาตะหางมาสองตัว
หกเก้าห้ากับสี่เก้าสามนี่เป็นเลขสูตรคำนวณเนาะ
อ่า เลข
เป็น
ปู่
เลขสูตรคำนวณ
เลขสูตรคำนวณ
ครับอืม
นะครับ
แต่บ่บ่ได้ฟันธงเอานี่ฟันธงเอาเลขฟันนี่สองคู่นี่แค่เน้นคู่นี่
ไอ เลข
อืม
แห้ง
ฝันก็คือเลข
นี่นี่
แปดห้าหนึ่งกับแปดห้าเจ็ด
ว่า
ครับ
หนึ่ง เจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกันก็เลยเอาหนึ่งมาใส่
อ๋อแปดห้าหนึ่งแปดห้าเจ็ดนี่กันหนึ่งกับเจ็ด
ครับผม
เออ
อาทีเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
ก็สิกันมันหยังหมู่หมู่ คืนวานมาฝันว่าฝันว่าผู้เฒ่ามาเล่น
อืม
เล่นโทรศัพท์อยู่นี่มาไล่เล่นโอ้คนยกโทรศัพท์คุณ
ครับ
แปดห้ามาเต็งหนึ่งมาแรงมันก็เลย
อื
นี่
ม
มาฝันซ้ำ
มาพันมาพันซ้ำอีกว่าแปดหามาแรง
เออ แปดห้าเต็งหนึ่งมาแรงมัน
ครับ
แปดห้าเต็งหนึ่ง
นี่แหละก็มันใจดี้
โอ ก็เลยเป็นแปดหาหนึ่งว่าสั่นดอกบู
เดี๋ยวแต่แต่เลขเลขนี่ เลขสูตรนี่ บนมันได้ข้างบน
ครับผม
เลขเลขสามเลขอันนี้หลักสิบมันได้เลขสามกับเลขศูนย์
ครับ
อืม
หลักหน่วยมันได้เลขห้าเลขแปดเลขเก้าเอ๊ะ
ครับผม
ก็เลยเอาสามคู่นี่มันเป็นเลขล่าง
ไอ้ไอ้เลขล่างที่ปู
อืม
เลขล่างนี่เลขล่างเป็นเลขศูนย์
เขียนนี่ เป็นเป็นเลข
อืม
เออ
สูตรบ่
เลขหลักสิบมันได้สามกับศูนย์
ครับ
สามกับศูนย์
แต่มันได้สามกับหกกับศูนย์แหละแต่มาตัดหกออกแต่มาเอาแต่สามกับศูนย์
ครับ
อืม
แล้วมาเอา สามศูนย์เท่านี้
ครับผม
ศูนย์ห้าแล้วก็สามห้าสามแปดสามเก้าศูนย์แปด
ครับผม
ครับ
แต่มาเน้นสองหลักสองหาง เน้นสามห้ากับสามแปด
เน้นเน้นสามห้ากับสามแปด
สามแปด
ตัวมันนั่นก็ไปตัวประกอบไป
เน้นคือสิขีดเส้นใต้ไว้เนาะ
อ๋อ
ขีดเส้นใต้ไว้ตัวเน้นแล้วธรรมดาสิวงกลมแหละ
อ๋อ ครับเดี๋ยว
ครับผม
วงกลมเอาเลยอันบอกไป
ผมขอปากกาเนี่ยขอขีดขีดเนี่ย
วันนี้เลขฝันเนี่ยนี่เขียนบอกเขาเนี่ยเนี่ยมัน ล่างก็เป็นเลขสูตร
ตาลงตาก็มี
ตัวตัวที่วงกลมไว้ก็คือ
เลขตัวเน้น
อ่ามาเบิ่งเบิ่งหลักๆเลยอ่ะอ่าท่านสมมติ
ตัวเน้น ตัวเน้น
นี่เน้นเน้นตัวนี้เลขสามตัว
คนสุรินทร์
เน้นเลขสามตัว
เน้นเลขสามตัว
เลขฝันเลขฝันเออ
เลขฝันเนาะเดี๋ยวผมขอขีดเส้นใต้ไว้เนาะ
นี่แหละ อ่าเลขฝัน
อืมเขาบอกให้วงเอาเออ
บ่ให้วงบ่ให้วงเดี๋ยวผมขอซองแน่หน่อยหนึงก็สั่น
อ่าเอาไผมาซองเอามาซองนำกัน
อ่ะ ซองนำกันเนาะ
บ่าวศักดิ์เอ่อเพชรมาซอง
ครับผม
อ่ะ
อ่า
อืม
นี่แหละไม่เท่านี้เอง
อ่าอันนี้เป็นเลขของปูเสือ
เป็นเลข ขับปูเสือ
สายเขมร
เลขฝันเลขฝัน
ปูเสือสายเขมร
มีเลขสูตรกับอ่าเลขฝัน
เลขฝันกับเลขสูตร
นี่นี่สองสองตัวนี่
อืม
สองตัวนี่คือตัวนี้บ่ครับ
ตัวนี่เออ เออแปด
แปด
เจ็ดหาก็แปดหานั่น
อื
อ๋อเจ็ดหานี่คือเน้นเน้นให้อีกตัวหนึ่งเนาะ
ม
เออสองหางนี่ซื้อเท่ากันเลยเนี่ย
ไอ้สองหางโอ้
อ่า
อืม
สองหางตัวนี้อ่ะ
อ่าอ่าครับ
นี่นี่นี่
อ่ะเดี๋ยวผมขอขีดไว้ก่อนเด้อ
อ่าเจ็ดห้าครับ
กับตัวนี้อ่ะ
แปดห้า
แปดห้า
ครับผม
อ่ะผมขอขีดเส้นใต้ไว้หน่อยหนึ่งอ่ะ
อืมอืมตัวเน้นตัว
ครับผม
แต่
เน้น
ตัวเน้น
ตัวนี้เน้นหนักเลยนี่
ตัวไหนโอ้ตัวหนัก
ตัวเน้น
แปดห้านี่เออตัวหนัก
นี่ผมขอวงกลมไว้เด้อขนาดหนักเด้อ
เออหนักตัวเดียวแหละแปดห้าเลย
นักนักคือวงกลม
แล้ว
ฮะ
หนักแปดห้า
สามห้าล่ะคะ
วงกลมไว้ให้
สามห้าล่ะคูณสาม
หนัก
อ่าเลขล่างเลขล่างทีนี้
ตัวนั้นเหล็กล่างตัวนั้น
อ่ะมาบัตรนี้
เลขล่าง
เหล็กล่าง
มาเลข
เหล็กล่างมัน
เลข
สาม
ลักลัก
ล่าง
ห้า
สิบมันได้สามกับศูนย์
ลักสิบได้สามกับเลขศูนย์
เออ
ครับผม
อ่า
ลักหน่วยมันได้แปดกับหากับเก้า
แปดกับหากับเก้า
หาแปดหาเก้าหลักหน่วยมันอ่ะไม่สามตัว
ครับ
หลักสิบหลักสิบมันก็มีสามแต่แต่สามารถตัดหกออก
อื
ประมาณหก
ม ตัดหกออก
มันพอตัดออกมันที่ได้เก้าตัว
อ๋อตัดให้มันเหลือหน่อย
อืม
ผู้ใดมากเอากับหกหกสามบ้างสิ
ครับ
อืมสามารถกับหก
สาม
ไอ้ไอ้ไอ้เลขล่างนี่ปูเน้นตัวใดก็วะ
สาม
เน้นสามห้ากับสามแปด
สามห้ากับสามแปด
สามห้ากับสามแปด
สามหากับสามแปด
หนักหนักหนักที่กินกับสามแปดแหละตัวหนักเลย
ตัวหนักเลยคือสามแปด
เออวงไปตัวเดียวเลย
สามแปด
สามหาเดี๋ยวผมขอขีดเลยหน่อยๆหนึ่งเนาะ
สามหา
ตัวร่องอ่ะ
ใน เอฟ ซี เบิ่งง่ายๆสามหาคือตัวรองเนาะ
ตัวรอง
สามแปดคือตัวเท
นั่นแหละตัวแถบมันนะ
ตัวแท้
ตัวหนักตัวหนักเลยก็คือตัวนี้
นักนัก วงไว้เป็นยังพี่
เอาขอวงกลมไว้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอวงกลมไว้เด้อ
จวดจาดฟาดบึ้มแล้วเด้อ
ดูจากฟาด
อืม
โอ
อืม้
จวดจาดฟาด
จวดจัดฟาดเบิ่มเลย
จากพวกเขาก็จังค่อยมาน้ำเบิ่ง
เอา อืมอืม
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อืมอืมเป็น
ผม
ว่าผู้ใดโทษน้ำผู้นั้นจะได้
แนวทางเนาะปูเนาะ
สรุปแล้วก็มีอยู่ที่เน้นๆก็คือมี
ไม่สองหางเอง
สองหาง
สาม
บนล่างบนล่าง
บนนี่เน้นที่เอ่อห้าเจ็ดกับแปดห้าแต่ว่า
แปด
ตัวนี้ตัวบนเนาะ
ค่ะ
ผมเขียนขอเขียนไว้หน่อยนึงเนาะเอาเอาตัวนี้หน่อยเนาะ
บนบน
บน
อ่ะ
บนเน้นแปด
ตัว
ล่าง
ห้าเจ็ด
นี้ล่าง
ล่างเขียนไว้แล้ว
อ่ะล่างมีแล้วอ่ะ
บนเน้นแปดห้าเจ็ดนาะครับเนาะ
คิดพลาดก็ได้ต้น ล่างมาอยู่
แล้วก็ขีดไว้หน่อยนึงเนาะ
เออ มันคือหูว่าล่างบนเออ
กันไว้เอากันไว้ตัวอ่ะ
เลขมันตัวเดียวกันแหละแล้วมันเขียนแบบมันมันเหมือนเยอะเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับ
อ่าโชคดีให้ร่ำให้รวยกัน
เอา มีมีหยังฝากเอ่อท่านผู้ชม
ไปดูสิกเอา
เอฟซี นะ
เลข มันก็ธรรมดาแล้วเนาะเลขสูตรเวลามันเข่าเข่าเต็มเต็ม
ครับ ครับ
ครับผม
แต่ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่บ่รู้จักหัวดอกถึงตลอด
ตั้งแต่ปีใหม่มานี่บ่เคยหลุด
อืม
อืมบ่ค่อยรู้จักหัวบ่ทั้นพลาดจักหัว
โอ ครับ
ตั้งแต่ปีใหม่มาบ่ทันหลุดเลย
แต่เลขเลขวิ่งเลขวิ่งเขาตลอดเลขวิ่งนี่วิ่งตัวนี้เขาวิ่งศูนย์นี่เขาวิ่งหาได้นี่
งวดนี้ให้วิ่งหา
ตัวนี้
อืม
บนบ่
วิ่งหา
บน
ว่า
ให้วิ่งหาบน
วิ่งหาบน
ล่างวิ่งหา
ล่าง
ล่างด้วยครับ
ล่างวิ่งศูนย์กับสามอ่ะ
ว่าล่างวิ่งศูนย์
ล่างให้วิ่งศูนย์
ศูนย์กับสาม
กับสาม
กับสาม
กับเลขสามอ๋อ
ครับผม
มันเราอยู่หลักสิบ
ครับ
อืม
ล่างก็คือ ตัวตัวเด่นเด่นเลยให้วิ่งศูนย์
ศูนย์กับสาม
กับ
ศูนย์กับ
เอาเอาตั้งสี่เนาะกับสามนี่เนาะตั้งสี่เนาะ
อ่า
ครับผม
เน้นเอาเลยตัวใดมาก
อ่ะ เขียนไว้น้อยๆอ่ะเขียนน้อยๆ
แต่บนนี่เน้นหาตัวเดียวเลย
วิ่ง
ครับ
บนวิ่งห้าอ่าบนเน้น
วิ่งห้าตัวเดียวเลย
บน
วิ่งห้าตัวเดียว
เน้นวิ่งห้านะครับผม
ตัวเดียว เดี๋ยวจะไปสิจับยังไงเนาะ
เลขฝันมันจะซื้อให้ซื้อบนล่างเด้อ
เลข
เลขฝัน
คู่
ฝัน
บนล่าง
ฝันเนี่ยคู่นี่
คู่ไหนซื้อบนล่าง
ซื้อบนล่างเลย
เลขฝันคือห้าเจ็ดกับแปดห้าเนาะค่ะ
ห้า ห้าเจ็ดแปดห้าให้สื่อบนล่าง
แต่แต่ตัวนี้เลขสูตรเลขสูตรไม่แค่สองคู่เด้
อืม
อืม
มีแค่สองหาง เก้าสามกับเก้าห้า
อ่ะเดี๋ยวผมขอดึงมาหน่อยหนึ่ง อ่ะ
เลขสูตรนี่มันมีแค่เก้าห้ากับ
เก้าสาม
เก้าสามแค่นั้นแหละ
ตัวนี้คือเลขสูตร
อืม
สองตัวนี่เนาะ
นี่สองหางนี่แหละ
สองหางนี่
ครับ
ง่ายๆสองหางนี่
ครับตัวนี้คือเลขฝัน
นี่เลขฝันเขาสองหางนี่ตัวเดียวนี่แหละแต่เอาหนึ่งมาแทนเจ็ด
แม่นบ่ครับ
อืม
อ๋อครับ
หนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกัน
มันตัวเดียวกัน
ครับครับ อ่ะแคปไว้
เข้าใจขอนี้
ครับผม
ครับผมครับก็มาเป็น
แคปไว้นะครับเด้อ เอฟ ซี นะครับ
ครั้งแรกในปีหกเจ็ดเนาะนะครับมาหาปู่เสือสายเขมร
ค่ะ
ครับผม
นะครับท่านผู้ชมก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชม
เลขฝันมันสิมีสี่ตัวเด้
ครับผม
ครับ
อืม
มันสิมี น้ำเอาน้ำทะเบียนมันสิมี แปดห้าเจ็ดทับหนึ่งทับหก คนที่บ่เห็นคนเขียนไว้นะคนส่งส่งไปคนมาเขียนไว้
อืม
แปดห้าเจ็ดทับหนึ่งทับหก
ตั้งแต่ แปด ห้าเจ็ดทับหก
แปดห้าเจ็ดทับหก
แปด เออแต่
แปด
ไอ้ทะเบียนปืนนะแม่นบ่
เออเลขทะเบียนมันมันไม่สี่ตัว แปด
แปด
ห้าหกห้าเจ็ดทับหกทับเออ เออจังสันพวกเขาพวกเขาเอาตัวนี้นะมันหกเจ็ดนี่แม่นอ่ะ
ไอ้
ทะเบียน
แต่ให้ห้าเขาตัดเอา
อืม
อืม
หมดซะนี่
อืม
อ
ทะเบียนปืนืนี่แปดห้าเจ็ดทับหก
ม
เออ
แปดห้าเจ็ดทับหกนะครับ
บ่แม่นหนึ่งได้ทับ
ทับ ทับทับนี่เพื่อสิเป็นหนึ่งก็ได้เด้
เออนั่นแล้วแต่ผู้แปลแล้วแต่ผู้แปล
มันคือเลขหนึ่ง กะเอาแล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะ
แม่นครับผม
แต่ตัวนี้มันใจ
มันใจแห้ง
ใจ
มั่นใจ
มั่นใจ
ตัวนี้
แห้ง
แฮะ
มันใจแห้งคือแปดหา
แปดห้าเจ็ด
แปดห้า
อ่าระวังเจ็ดกับหนึ่งปัวสั้น
ครับ
อืม
อืม นะครับมันก็สิมาเข่ากับตัวนี้เนาะแปดห้าหนึ่งแปดห้าเจ็ด
เจ็ดกับแปดกับเก้าออกอยู่หมดปี
อ่า
อืม
ปีนี้ปีนี้ก็สิเจ็ดแปดเก้า
เก้ามันหนีแต่ยักหวดวังหันวังตะมาได้ สิบคู่วังศูนย์เก้ามื้อนั้น
อืม
ครับ
กับมาฝันวังมื้อนั้นก็มาฝันว่าโทรศัพท์กับของ ขาดเครื่องก็
อืม
คนโทรมา
อืม
ซื้อเอาเลยหางเดียวสามเก้าห้าเลขโทรศัพท์ออก
ครับ
สามตัวเต็ม
ออกสามตัวเต็มๆอีกโอ้ยอันตอน
อืม
ก็เลขโทรศัพท์เนี่ยสาม
อันตอนเบาที่บ่มามันหมานได้สั่นแหละ
อืม
มันหมานคักเนาะ
ครับผม
แต่ถ้าเบาที่มานี่
ว่าขวดวังนึงอ่ะ
มันบ่หมานบ่
ไผกับไผตัววะ
มาดู
งวดวังนึงกับฝันว่าเขา ฝันก็ฝันว่าเขาเอานี่ให้เขียนเลขให้แล้ว
ครับ
ครับผม
บัตรเลขซื้อออกมือซื้อเลขซื้อออกยังฝันเอาจักรยานมาให้อีก
อืม
อืม
จักรยานครั้งหนึ่งซื้อเอาเด้อวงร้อยยี่สิบแปดคนหน่อย
ครับ
บ่ได้สิบ่ได้มาอีกบ่ปูนี่โค้งสุดท้าย
ตัวเอา
โตเอา
โอ้เอา
เดี๋ยวก็สิขอเบอร์โทรปู่ไว้แต่ก่อนผมเคย
อืม
วง
มีอยู่
วงร้อย
อืม
วงร้อยยี่สิบแปด จักรยานครั้งหนึ่งกับแปดหนึ่งเท่าแล้ววะ
อื
ครับผม
มครับก็เป็นแนวทางของผู้เสือสายเขมรเนาะท่านผู้ชมเนาะ
สองแปดหนึ่ง มันก็เข่าเป็นจังบุญนี่เลยเลย
อืม
นะครับก็
อ่าวัดเขาก็มาซอยสั่งกระแพงกันมาซอยปูเนี่ย
ผู้ อ๋อผู้อยากสร้าง
ครับผมปู่
ปูเอาเหรียญเอาหยังมาไว้ให้ในทั้งเทพเขา
กำแพง
ได้หลายเติบเลยแหละ
อื
กูได้ส่งมาซอยก็สิก็โอนเหรียญไปให้ส่งเหรียญไปให้
ม อ๋อ
ครับ
ครับผม
ครับครับใครอยาก
โอนมากก็ส่ง ที่อยู่มาให้พร้อม
เอ่อถ้าเอฟ
ครับผม
ซี เพิ่นอยากได้เบอร์โทรนี่ผู้อนุญาตให้บ่
อนุญาตให้ส่งได้
อ๋อ
ครับผม
ถามแล้วอยากได้เหรียญหลวงปู่สวงก็ รุ่น รุ่นอันนี้เลยล่ะรุ่นแก้วเลยล่ะมันรุ่นขี้ไล่ล่ะรุ่นอันกระลอกกระแลกบ่เอามาดอก
ครับ
แม่
ครับผม
ก็เราก็แรกบ่เอามามัน
นี่ให้เบิ้งเลยนี่ รุ่นนี้นี่
เหรียญ
มีมีเหรียญยังไงล่ะปู่
นี่จะ
เหรียญมีเหรียญพ่อสอใดปู่
จะหลวงปู่มุมนี่สิบเจ็ดหลวงปู่สวงนี่ แต่มากระตะมันบังหมดเนาะตาบดีนี่
ครับ
รุ่นรุ่นรุ่นใบตะเกียนะ
บายเกีย
ปีเท่า
เจีย
ใบตะเกีย
แปลว่าหยัง
ปู่สวงเนาะ
ข้าวน้ำดี
อ๋อ
ใบตะเกีย
รุ่น
บายตีเกีย
เข้าน้ำนี่
มันก็โดนเติบแหละ
รุ่นเขาน้ำดี
อ๋อรูดขอน้ำดี
ครับ
ปีปีใดปู่ บายจุดเกียร์นี่
ปีพศอะไรนี่ประจำไม่ได้
อืมเอาบ่บ่ว่ากันเนาะนะครับ
สิบเจ็ดน้ำกันละมั้งนี่เนาะ
อ่าอ่าอ่าก็เป็นแนวทางของปู่เสือเพิ่น
รุ่นรุ่นรุ่นแรกแต่แต่ตะมาเป็นโยมอ่ะ
อืม
อืม
เราให้ตะมาองค์หนึ่งไว้
ครับ
บอกจังซี่เด้ เอ้ยเอาให้บง
ครับ
รุ่นตะมาเรามานอนอยู่บ้านบกตะมาว่าท่านจะบวช
อืม
ตะมาไปเรียนน้ำเหล้าเราให้มาเหรียญหนึ่งเอ้ยให้เบิ่ง
อืม
ครับ
ครับผม
ปูไปเอาหาเบิ่ง
อ่ะในระหว่างที่
แล้วแต่หมู่เฮากะ
ในระหว่างที่ปู่ไปเอาเหรียญเข้ากับเบิงเลขเนาะ
ครับ
เอาเบิงเลขฐานนะครับผม
ปูเป้าเหล็กปูเป้าพระ
ปู่ไปเอา
นี่
พระของที่ว่ารับกับมือเลยบ่ครับ
รับกับมือเลยตัวนี้
โอ้โอ้นี่กว้างนี่
โอ้
นี่ตัวนี้ของประสังสพแต่สงครามโลกครั้งที่สองเราไปตำรวจ
อืม
วนผู้ใดมีดอกตัวนี้
ครับ
อืม
ได้ละหลวงปู่สวงให้ โอ้อยู่ในรถอยู่ในรถ
อืมบ่ได้เบิ่งสมวาสนา
อ่าอยู่ในรถ
บ่เป็นหยังปู่
แต่มาโทรไปที่โยมมาโทรมาน่ะแต่มาได้ได้สี่แสนแต่มาซื้อรถ
ครับ อ๋อได้สี่แสน้
โอ
ครับ
แต่แต่ถือของได้สี่แสนเงินก็โอนหายทาง
ครับ
ก็โอนหาย
อืม
แต่มาได้ซื้อรถปิกอัพคันหนึ่งแต่ตมาบอกเอาไปวัดคนขับบ่ได้ก็ของ
ครับแสดงว่าหมู่เฮาก็ดวงดี
ไป
อืม
เห็นโตแท้ๆ
ไปใช้ก็มีแต่ลูกเขยโทรเขาก็จะเข้าไป
ปกติสิเห็นแต่น้ำเสียง
แม่น
เนาะปกติสิเห็นได้ยินแต่เสียง
นี่แต่เสียงในสื่อต่างๆที่เพิ่นมาเฮ็ดเนาะ
นี่คือเอ่อนี่ละปู
นี่
ครับผม
ตัว
ปูเสือตัวแท้ครับ
นี่คือตัวจริงเสียงจริง
ตัวตัวนี่ของประสางพ่อตั้งแต่ไปอยู่ประเทศยัง เพิ่นเป็นตำรวจแต่ก่อนเนาะตำรวจสมัยแต่ก่อน ขั้นขาทับพี่ เขาแก่ตำรวจนะ ทั้งในมันดังนะโยม
ที่หลุดจริงๆบ่ให้เบิ่งกระเซาเบิ่ง อ๋อนั่น
มันมีรูปพระสมเด็จ
เหมือนพระจริง
พระสมพระ
อืมให้ผม
เนาะเหมือนพระจริง
สมเด็จ
ขอกำแหน่อันน่ะ
ซุ่มเย็นเฮียง
ของแท้อยู่นี่เองตัวนี้
อืม
โอ้ยจับมือสั่นเลยผม
หมู่บรรหารกันอยู่นี่เลย
โอ้ย ว่าเราหันกันอยู่นี่โอ้ยตัวนี้เด้อนี่ของแท้เลยนี่
ตะแบงทู่ไฟสิตะแบงเขาตะมาตะแบงหา
โอ้ย
อืม
ภาคอีสานใต้อีสานเหนือหรือมาไปทุกจังหวัดเลย
หาว่าใดเด้อนี่ตัวนี้นี่
อืม
หาว่าใดเด้อนี่
ขอนแก่นสนวนลำพองบ่ได้บ่
พาหยัง
ก็คือ
ได้ไปหมด
คิดตาบ่ บ่มี
หลวงปู่เงินสองเหรียญอยู่
ปูเงินปูเงิน
ปูเงิน
อืม
ปู่เงินกับ
ปูเงิน
พระ
อืม
อาจารย์อยู่ จังหวัดสุนได้หายอยู่ สามย่านอยู่พวกแยง
แต่ว่าที่แน่ๆสถิติหลวงตานี่หลังจากปีใหม่ปีหกเจ็ดมานี่
จำแล้วแหละ
บ่เคยผิดจักงวด
บ่เคยผิดจักงวดแม่นบ่ครับ
เขาแต่สามตัวสองงวดแล้ว
โอ้
แต่สามโต
แต่สามตัววัง วัง ออกเจ็ด
ครับผม
เจ็ด เจ็ด
อืม
เก้าเจ็ดเก้าบ่
ครับผม
เออเก้าเจ็ดเก้าละเก้าเจ็ดเก้าออกฝันว่าไฟใหม่รถผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หัดในบ้านนี่นะบ้าน
ครับผม
ลูกเขยนี่แหละเขาเป็นน้องเขาเป็นคู่เขยกันนะ
อืม ครับผม
ผู้ใหญ่นี่เงินเราก็อยู่ที่ทางไปนี่ละบ้านนี่แหละ
อืมครับผม
คนเอารถไปขนเขาแล้วไฟใหม่ท้ายไปหมด
ครับผม
เดินขึ้นมาประกันซื้อเอาเด้อเลขรถผู้ใหญ่หัดนั่น
อืม
ใบปูได้กับบุยูออกที่ลีเจ็ดเก้าออกมาสามตัวจ้ะจ้ะ
อืม
อืม
แต่ปีนี้เลย
ครับ ที่นี่ออกสามโต
ถึงสองสามเทือแล้ว
สามเทือแล้ว
สามเทื่อแล้ว
ว่างว่างออกว่างออกเลยโทรศัพท์แต่มาแต่มาถือต้นสี่ร้อยถึงถึงสองร้อย
อืม
ต้นเขาเจ้าจ่ายแปดสิบบาท
อืม
วังวังศูนย์เก้าก็ถือเลขอันกับบ่ได้เงิน ได้แต่ลอตเตอรี่สิบใบ
ครับ อืม ครับผมหลวงตา
ได้ไปเยอะ
ศูนย์เก้างวดงวดเมื่อกี้
ออกโทรศัพท์ไปเลยหมดวัน
ถูกป่ะ
คนมาเอาเลย
วันนี้ก็ได้อยู่ได้แต่ดิ แต่เลขลอตเตอรี่บ่ได้ได้แต่แต่ศูนย์เก้าบักหลายใบ
โอ้ย จะได้จะได้องค์
อืม
บ่ได้ครับ ตายะอยู่นี่ซื้อหลาย
เก้าศูนย์งวดเมื่อกี้
ผมชอบเลย
ไม่ได้กลับ
มันได้กลับซื้อหลายตัวเอาไปไหน
จะได้จะได้
ครับ
ขององค์นี้องค์เดียว อาสาธุ
ขอได้บายกับพ่อเราดิ
พอได้ใบเอาละ
ของประจำตัว
ว้า
สาธุสาธ
พระคู่หรือเวียนุแล้วมาบ่ให้แล้ว
เออ
อ๋อ
เอาเงินมาพ่วงหมดพ่วงสามพันเอาอีหลีบอกหลวงตา โอ้พอไปเล่นซื้อก็บ่ได้เนาะว่าไป
<laughs>
มือแต่มา เบากันอยู่นี่แล้วก็นั่งอยู่นี่นะ หาก็มาพระรวยโทรมา
ครับ
พระคู่อยู่นี่นะ พระคู่มาถาที่ไปสวนเงินเขา
เอาจังสี่ที่หมู่เฮา
อ่ะมันจะได้จบคลิปเนาะ
อ่า
จบคลิปเรื่อง
อ่าขอ
ครับผม
เล่านะครับ
ไปพร
อ่ะ
ร่ำให้รวยเด้อผู้ใดก็เบิ่งคลิปปู่
ผมก็
ครับ
เสือนี่รับรองว่าพี่วางดอก
ครับ
ครับผม
จวดจาดฟาดบึ้มโลด
ครับผม
ครับ
จัดไปเบิ่มเลย
จาดมา
เออจวดฟาด
จวดจัด
จากภาพด้วย
ฟาดบึ้มโลดดีบ่ดีเขาสามตัวกันนี่
ตรวจจาด
ปู่เสือสายเขมรนะครับ
ปูเสือนี่ปกติสิบ่มีไผมาถ่าย
ห้าเจ็ด แปดห้า
มีแต่พวกผมแม่นบ่ครับ
นี่แต่ตัวนี้
มีแต่ผม
อืม
นอกนั้นไม่แต่โทษทั้งนั้น
นอกนั้น นอกนั้น
เอ่อมีแต่
โอ้นอกนั้นมีแต่
อืม
มีแต่ให้แต่ตามเสียง
ครับก็
ค่ะ
ถือว่าโอ้ยโชคดี
ปีนี้
เอฟ ซี ได้เห็นตัวจริงนะครับ
นี่มีผู้นี่มาไทย
โชคดี ฮะ
ที่แรกพี่พี่กายเลยพี่ก่อน
ผม ผมเบาที่เลยมาถ่ายเราอยู่ แต่ก็ถ่ายได้ซ้ำ
บ่
อืม
นี่แหละ
อ๋อถ่าย
อืม
บ่เห็นหน้าคือเก่า
แต่บ่ได้เฮ็ดนะถ่ายแต่โต
ครับผม
ครับเอา
นี่ไทยน้ำมันนะเขาเบิ่ง
เอ่อถือว่าเป็น
เอาครับ
ครับผม
โชคดีของหมู่เฮาแหละเนาะ
ก็ เอ่อ
ของบ่าวศักดิ์ของ khonsurintv ของบ่าวจี้ของ
ครับผม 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 เห็น
มาอยู่นี่
เพชรพารวย
ครับ
นะครับมื้อนี้มากันทั้งเบิด
ออก มาอยู่นี่พศสองพัน
สี่ช่อง
สี่ช่อง
ห้าร้อย
นะครับ
ห้าร้อยสาม
อืม
ปีเปิดมาอยู่ออกออกจากสุรินทร์มา
สี่สอง
ครับ
ห้าสาม
อ๋อเอานี่เด้อพี่น้องเด้ออ่ะให้แค
ห้าสาม
ห้าสาม
ปหน้าจอไว้เน้นๆ
เอา
จะปีแล้ว
ครับขอเน้นๆแคปไว้แคปไว้นะครับ
ห้าสามเนี่ยมันหก หกหกเลย
อืม
บ่เคยพลาดเด้สำหรับเลขปูเสือสายเขมร
ครับผม
ผู้ใดเบิ่งรวย
อ่ะผู้ใดเบิ่งคลิปนี้
รวยรวย
ผู้ใดเบิ่งรวย
บ่ได้เบิ่ง
ผู้ใด
ผู้ใด
คลิปนี้
เบิ่งคลิปนี้ปูบอกว่ารวย
เบิ่งก็กดไลค์กด แชร์เด้อรวย
รวยอย่างเดียว
รวยรวยรวย
ผู้ใดอยากได้ของก็โทรส่งมาเลย
ครับผม
ครับผม
อยากซอยที่สิเงินสิสร้างกำแพงให้เห็นนี่
โอเคครับผม เอฟซี ศูนย์
ครับ
สงกรานต์แล้วก็นำเท่าไหร่
ครับ
ทางกรุงเทพเขาก็โอนมาให้หลายคนแล้วล่ะแต่ส่งของไปให้เขา
อ่ะนะครับผมเอฟซี แคปไปเลยนะครับผมแคปไปเลยนะครับ
เอาโยมเอาไปก็ได้เอาไปเพื่อเข้าเอากะ
อ่ะแนวทาง ตัวตัวนี้อ่ะเอา
ค่อยอันนี้
อันไหนครับ
เอามาเบิดเลย
พวกเหรียญพวกอย่าง
พวกเหรียญ
เออ
ครับผม
เอาไปก็ไปหน้าผู้ใดเอาก็ โยมก็สิตีราคาเท่าไดกะเรื่องของโยมจะโอนมาให้อาตมา
อืม
ครับ
โอเคครับผม
บอกกันได้เพื่อของ
ครับ ได้ครับ